ในคลิปเราก็มองแล้วก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ คันไปเห็นภาพจริงๆเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่อยากบรรยายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งภูเขาสวยงาม คันเห็นบรรยากาศจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สดชื่นมากมายเลยเนาะค่ะเนาะ แค่เราเห็นในรูปในภาพ ฟ้าหลังฝนจะสดชื่นเสมอเนาะค่ะเนาะ วิวสวยๆ งามๆ บรรยากาศสดชื่น มาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ จันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ กับบรรยากาศสดชื่นมาพี่น้องได้รับชมมากเลยเนาะค่ะเนาะ เลยเก็บบรรยากาศมาพี่น้องชมนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ มีหลากหลายเด้อพี่น้อง แม่นหลายแท้ก็แม่นต้นทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักเนาะค่ะเนาะ ปลูกได้งามพร้อมเนาะค่ะ ชื่นที่นครนายกนะจ๊ะ เป็นคลิป เป็นทริปนำเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปเลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอยได้รับชมนำนะคะเนาะ คนก็ไปเที่ยวหลายๆ นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวันหยุดต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ นะคะ เสาร์อาทิตย์สนับสนุนกัน มาเบิ่งคลิป มาคอมเมนต์ มากดไลค์ให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ที่นครนายก นี่ค่ะ ก็เก็บบรรยากาศความสวยงามสดชื่นให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะเนาะ กับวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ สดชื่นสดชื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเด้อพี่น้องจ้า นะคะเนาะ จ้า มาชมบรรยากาศสวยงามเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลูกชายพานำเที่ยวเด้อพี่น้องจ้า นะคะ ชื่นที่นครนายกนะจ๊ะ เป็นคลิป เป็นทริปนำเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปเลยเก็บบรรยากาศ สวัสดียามเช้าจ้า วันนี้จะพาออกท่องเที่ยวอีกแล้วจ้า วันนี้เราอยู่ที่นครนายกนะ จันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ กับบรรยากาศสดชื่นมาพี่น้องได้รับแถวๆ นั้นล่ะค่ะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศความร่มรื่นสวยงาม มาให้ได้รับชมนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งวิวสวยงามมากชมนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ มีหลากหลายเด้อพี่น้อง แม่นหลายแท้ก็แม่นต้นทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักเนาะค่ะเนาะ ปลูกได้งามพร้อมเนาะค่ะ กับบรรยากาศสดชื่น ความสวยงามของต้นไม้เนาะพี่น้อง นะคะเนาะโอ้สดชื่นมากเลยพี่น้องเนาะ จันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ กับบรรยากาศสดชื่นมาพี่น้องได้รับเนาะเก็บบรรยากาศมาพี่น้องได้รับชมนำนะคะเนาะ ฝากคลิปมาลงหน่อยเพิ่นว่านะคะเนาะ คลิปสวยๆงามๆของบรรยากาศสดชื่นให้พี่น้อง ได้รับชมนำนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอย นี่นะคะ ชมบรรยากาศสดชื่นนะคะ กับต้นไม้ร่มรื่นมากเลยเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากชมนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ มีหลากหลายเด้อพี่น้องแม่นหลายแท้ก็แม่นต้นทุเรียนเนาะพี่น้องเด้อ หลายคักเนาะค่ะเนาะ ปลูกได้งามพร้อมเนาะค่ะเนาะเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำนะคะเนาะ ฝากคลิปมาลงหน่อยเพิ่นว่านะคะเนาะ คลิปสวยๆงามๆของบรรยากาศสดชื่น นี่ค่ะก็เก็บบรรยากาศ ความสวยงามสดชื่นมาพี่น้องได้รับชมนำนะคะเนาะ กับวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆสนับสนุนกันมาเบิ่งคลิปมาคอมเมนต์มากดไลค์ให้กันนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ที่นครนายก กับบรรยากาศสดชื่น ความสวยงามของต้นไม้เนาะพี่น้อง นะคะเนาะโอ้สดชื่นมากเลยพี่น้องเนาะได้รับชมนำ นะคะเนาะคนก็ไปเที่ยวหลายๆนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นวันหยุดต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ นะคะ เสาร์อาทิตย์ที่นครนายกนะจ๊ะ เป็นคลิปเป็นทริปนำเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปเลยเก็บบรรยากาศตื้นที่นครนายกนะจ๊ะ เป็นคลิปเป็นทริปนำเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นะคะ ไปเลยเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้อง รับชมนำนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอย สวัสดียามเช้าจ้า วันนี้จะพาออกท่องเที่ยวอีกแล้วจ้า วันนี้เราอยู่ที่นครนายกนะ กับบรรยากาศสดชื่น ความสวยงามของต้นไม้เนาะพี่น้อง นะคะเนาะโอ้สดชื่นมากเลยพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะชมบรรยากาศสดชื่นนะคะ กับต้นไม้ร่มรื่นมากเลยเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยจ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะเนาะ ฝนตกไปปล่อยๆนิดๆค่ะพี่น้องจ้าแถวๆนั้นล่ะค่ะเนาะ นะคะก็เลยเก็บบรรยากาศความร่มรื่นสวยงาม มาให้ได้รับชมนำนะคะพี่น้องจ้า เบิ่งวิวสวยงามมากฟ้าหลังฝนจะสดชื่นเสมอนะคะเนาะ วิวสวยๆงามๆ บรรยากาศสดชื่น มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ ในคลิปเราก็มองแล้วก็ สดชื่นเนาะค่ะเนาะคันไปเห็นภาพจริงๆเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากบรรยายเนาะค่ะเนาะเบิ่งภูเขาสวยงาม ให้พี่น้อง ได้รับชมนำนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอย สดชื่นสดชื่น นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณที่เขื่อนขุนด่านปราการชลเด้อพี่น้องจ้า นะคะเนาะจ้ะ นี่นะคะชมบรรยากาศสดชื่นนะคะ กับต้นไม้ร่มรื่นมากเลยเนาะค่ะเนาะ สวยงามมาก สวัสดียามเช้าจ้า วันนี้จะพาออกท่องเที่ยวอีกแล้วจ้า วันนี้เราอยู่ที่นครนายกนะ นี่นะคะชมบรรยากาศสดชื่นนะคะ กับต้นไม้ร่มรื่นมากเลยเนาะค่ะเนาะ สวยงามมาก ในคลิปเราก็มองแล้วก็ สดชื่นเนาะค่ะเนาะคันไปเห็นภาพจริงๆเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากบรรยายเนาะค่ะเนาะเบิ่งภูเขาสวยงาม ในคลิปเราก็มองแล้วก็ สดชื่นเนาะค่ะเนาะคันไปเห็นภาพจริงๆเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากบรรยายเนาะค่ะเนาะเบิ่งภูเขาสวยงามชื่นที่นครนายกนะจ๊ะ เป็นคลิปเป็นทริปนำเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศแถวๆนั้นล่ะค่ะเนาะ นะคะก็เลยเก็บบรรยากาศความร่มรื่นสวยงาม มาให้ได้รับชมนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งวิวสวยงามมากจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ กับบรรยากาศสดชื่นไหมพี่น้องได้รับจ้ะ นี่แหละค่ะชมบรรยากาศสดชื่นนะคะ กับต้นไม้ร่มรื่นมากเลยเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากได้รับชมนำ นะคะเนาะคนก็ไปเที่ยวหลายๆนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นวันหยุดต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ นะคะ เสาร์อาทิตย์เลยจ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะเนาะ ฝนตกไปปล่อยๆนิดๆค่ะพี่น้องจ้าสนับสนุนกันมาเบิ่งคลิปมาคอมเมนต์มากดไลค์ให้กันเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ที่นครนายก จันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ กับบรรยากาศสดชื่นไหมพี่น้องได้รับฟ้าหลังฝนจะสดชื่นเสมอนะคะเนาะ วิวสวยๆงามๆ บรรยากาศสดชื่น มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะชื่นที่นครนายกนะจ๊ะ เป็นคลิปเป็นทริปนำเที่ยวนะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนจะสดชื่นเสมอนะคะเนาะ วิวสวยๆงามๆ บรรยากาศสดชื่น มาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะจ้ะ มาชมบรรยากาศสวยงามเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลูกชายพานำเที่ยวเด้อพี่น้องจ้า นะคะ ด้วยเนาะค่ะเนาะ มองไปไกลๆ น่ะก็มีหมอกเนาะค่ะเนาะ มีหมอกเนาะค่ะเนาะ มากเลยเนาะค่ะเนาะ เลยเก็บบรรยากาศมาพี่น้องสนับสนุนกัน มาเบิ่งคลิป มาคอมเมนต์ มากดไลค์ให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า ที่นครนายก กับบรรยากาศสดชื่น ความสวยงามของต้นไม้เนาะพี่น้อง นะคะเนาะ โอ้ สดชื่นมากเลยพี่น้องเนาะ แถวๆ นั้นล่ะค่ะเนาะ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศความร่มรื่นสวยงาม มาให้ได้รับชมนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งวิวสวยงามมากเลยเนาะค่ะเนาะ มองไปไกลๆ น่ะก็มีหมอกเนาะค่ะเนาะ มีหมอกเนาะค่ะเนาะ มาให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอยได้รับชมนำนะคะเนาะ คนก็ไปเที่ยวหลายๆ นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวันหยุดต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ นะคะ เสาร์อาทิตย์เลยเนาะค่ะเนาะ